ท่านเสรีเนี่ยมีภาพลักษณ์เกี่ยวกับเป็นนักการเมือง ตงฉินซื่อตรงสไตล์ของคุณเสรีเนี่ย มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงในการทำการเมืองไทยไหมครับ
ลำบาก เพราะว่า คนส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเนี่ยนะ มันไม่ตรงไปตรงมา แต่ก่อนเนี่ยจะเลือกตั้งนักการเมืองก็ไปซื้อเสียงกันใช่ไหมของพี่ไม่มีนะพูดตรงๆได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนักการเมืองเกือบทั้งหมดเลย จะใช้วิธีการชกใต้เข็มขัด นอกกติกาซื้อเสียงได้กูซื้อเสียงพอชนะได้แล้วมาเป็นสส ก็ต้องไปถอนทุนคืนก็ไปหาผลประโยชน์เราควรจะต้องต่อต้านไอ้คนพวกนี้นะไม่ให้มันมีโอกาสอย่างที่รัชกาลที่9ไงท่านบอกในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดี การทำให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยได้อยู่ที่การยกย่องคนดีสนับสนุนคนดีให้ได้มีอำนาจนั้นการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นโอกาสของพี่น้องประชาชนแล้วที่จะยกย่องคนดีสนับสนุนคนดีให้มันมีอำนาจก็ไปเลือกคนดีเลือกพรรคดีสิใช่ไหมฮะยังไม่ใช่ไปเลือกไอ้พรรคแจกเงินแจกทอง
แต่การทำการเมืองแบบคุณเสรีคือแบบตรงตรงไปตรงมา แล้วมันจะ ไปด้วยกันได้ไหมครับ
มันก็ไปได้แบบที่ว่า เราได้แค่ไหนก็แค่นั้น เราจะเป็นอะไรก็ได้ไม่เป็นอะไรก็ได้
ถ้ามีหนึ่งเรื่องที่อยากจะสื่อสารกับประชาชนนะครับ เรื่องนั้นคือเรื่องอะไรครับ
ก็ให้ประชาชนรู้จักพรรคเสรีรวมไทย ว่าทั้งผู้สมัครทั้งพรรคมันของดีจริงนะไม่มีโกหกก็ล่อนปิ้นป้อนหรอกนะพูดคำไหนคำนั้นทำอย่างไหนก็เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสิ้น นะครับ
หนึ่งคนมีหนึ่งเสียงกาสองใบ ทำไมถึงต้องเลือกเสรีรวมไทยครับ
ก็ผมคนดีพรรคดีเนี่ยอ้าวในหลวงก็ให้เลือกคนดีใช่ไหมฮะประชาชนก็ต้องรู้ว่าผมเป็นยังไงลูกพรรคเป็นยังไงดิถ้าเลือกมาได้แค่ไหนมันก็แค่นั้นแหละ นะแต่เลือกทั้งคนทั้งพรรคให้มันเยอะนะนั่นเราจะสามารถทำงานให้พี่น้องประชาชนได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถ้าเลือกจนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะจะเห็นผมกับวิยุทธ์เนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวนะ